สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดภารกิจท่านนายกรัฐมนตรี ในการลงพื้นที่ตรวจราชการและประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดนครราชสีมาครับ ณ จุดนี้มีผมปรัชญาวิทย์แตงจันทึก และคุณนิชานันท์มากทองรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วค่ะและที่ที่เรายืนอยู่นี้นะคะคือวัดธรรมจักรเสมารามค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินนะคะจุดนี้เป็นจุดที่สามที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะได้ลงพื้นที่มาปฏิบัติราชการในวันนี้นะคะ
ครับ
โดยในจุดแรกค่ะท่านนายกได้เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะพี่ตั้ม
ครับท่านไปเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการดิจิทัลโคราช
ค่ะ
The Future Start Now ครับ โคราชมหานครดิจิทัลแห่งอนาคต
ใช่แล้วค่ะและหลังจากนั้นนะคะท่านก็ได้เดินทางต่อไปที่อำเภอโนนสูงไปดูในเรื่องของการผลิตระบบน้ำประปาขนาดใหญ่ค่ะซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลขามเท่าไปพบปะพี่น้องประชาชนไปดูแลทุกสุขไปดูในเรื่องของการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
และเดินทางมาที่นี่ค่ะที่อำเภอสูงเนินแห่งนี้
ครับ
มาดูในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะการพัฒนาอาคารพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมบรรยากาศสดๆกันเลยครับ
ค่ะ
ต่อต่อดรนาจิราก็มา
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะ
ค่ะขอต้อนรับท่านสส
ของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินค่ะที่วันนี้มารอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีนะคะที่ได้เดินทางมาพบปะพี่น้องประชาชนค่ะก็จะมีทั้งพี่น้องชาวอสมนะคะพี่น้องประชาชน
ครับ
โกศลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
และภาพที่เห็นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเศรษฐาทวีสินนะคะพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ท่านเดินทางมาที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะคือวัด
ครับผม
ท่านสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล
ธรรมจักรเสมาราม วัดพระนอนตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
เพราะว่าจะมาดูในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารนะคะพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนค่ะซึ่งที่นี่นะคะมีพระนอนอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีด้วยกันค่ะ
ซึ่งในจุดแรกนี้ครับท่านอธิบดีกรมศิลปากรครับท่านพนม ท่านพนมบุตร จันโชตินะครับจะได้นำเสนอรูปแบบการ
ค่ะ
ต้องใหญ่กว่าเดิมผมกลับเรียนแบบนี้ครับ
ปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารประดิษฐานพระนอนที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณครับ
จริงพระนอนเนี่ยเป็นพระนอนที่เก่าที่สุดในประเทศไทย
ซึ่งตอนนี้นะครับท่าน อธิบดีกรมศิลปากรก็จะได้มีการนำเสนอ
อยู่ในสมัยทวารวดีคือมีอายุประมาณ พัน
ใช่
กับ
สอง
แล้วค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ห้าร้อยปี
สำหรับวัดธรรมจักรเสมารามหรือว่าวัดพระนอน
มี ด้าน เดินถึงพระบิดาแล้วก็มีพระนอน
คลองขวางแห่งนี้นะคะก็ตั้งอยู่ใกล้กับ
พระนอนเนี่ยหาได้ยากที่สุด โดยเฉพาะเก่าที่สุด
เมืองโบราณเสมาค่ะ
ที่นี่ครับผมท่าน
มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานนะคะตั้งแต่สมัย
คราวนี้ประมาณปีหกสี่เนี่ยมีน้ำท่วมใหญ่ พระนอนเนี่ยทำจากหินทราย
เขาก็ว่าไปตาม step ที่เขานัดกันเอาไว้
หลังจากน้ำลดเนี่ยกรมศิลปากรมาสำรวจพบว่าความชื้นเนี่ยสะสมในองค์พระนอนมาก และมันทำให้พระนอนที่เป็นหินทรายเนี่ยเปื่อย
แต่คนที่จะบรรยายเนี่ยนะเขาเตรียมพร้อมแล้วนะ
พระนอนเนี่ยองค์ใหญ่มากคนโบราณใช้วิธีตัดเป็นท่อนแล้วเอามาประกอบกันเป็นองค์พระ
นายกรัฐมนตรีก็ได้ฟังเรียบร้อย
คราวนี้จากการศึกษาเราพบว่าดินของโคราชเนี่ยมันเค็ม เกลือจะมีผลทำลายองค์หลวงพ่อหากแม้นไม่รีบดำเนินการเนี่ยก็จะชำรุดแล้วก็อาจจะเสียหายจนซ่อมไม่ได้ วิธีของกรมก็คือหนึ่งเราจะสอดท่อเหล็กไร้สนิมเข้าไปใต้องค์หลวงพ่อแล้วยกองค์หลวงพ่อให้สูงขึ้นเดี๋ยวท่านจะได้เห็นคราวนี้เมื่อยกองค์หลวงพ่อสูงขึ้นแล้วครับหลังคาก็ต้องสูงขึ้นด้วยแล้วก็ต้องใหญ่ขึ้นเพราะว่าหลังคาปัจจุบันเนี่ยแคบเวลาฝนตกอ่ะมันจะเกิดเป็นแอ่งน้ำนี่คือสาเหตุที่ทำให้องค์หลวงพ่อแช่น้ำอยู่เป็นหลายเดือนตอนนั้น
เจ็บมากก็อย่างเมื่อวานนี้บวม เมื่อวันเสาร์นะบวมจนต้อง
สาเหตุที่เพิ่งมาตั้งของงบช่วงนี้เป็นเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ศึกษาขบวนการที่จะอนุรักษ์แล้วก็ทำอย่างถาวรครับผม จริงๆสิ่งที่จะได้ประชาชนจะได้ก็คือหนึ่ง ครั้งนี้กรมศิลปากรได้ทำตามภารกิจก็คืออนุรักษ์โบราณสถาน สองชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้จะได้บุญ
เราก็ไปทำความสะอาด นะคะเพื่อจะ
รัฐบาลก็จะได้บุญที่ได้ช่วยบูรณะพระที่เก่าที่สุดในประเทศไทยที่เป็นพระนอน
จุดธูป เทียนดอกไม้ เหมือนย่ามาเสริมเราก็เลยไปดึงตอนแรกดึงไม่เป็นไร
สามก็คือเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวครับ
โดนครูกำลังทอง
ตอนนี้สิ่งที่กรมศิลปากรทำก็คือรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์จากรัฐบาลนี่คือ
อยู่ในครัวตำรวจ แล้วลุกไปตรงกุฏิอาจารย์เพราะว่าป่า
เราไม่ได้สร้างแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดแต่เราเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวแต่ละจุดเข้าด้วยกันเป็นเส้นทาง
คิดว่า
ของจังหวัดโคราชเนี่ยเราตั้งใจจะเริ่มต้นที่พระนอนแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ปราสาทหินพิมายครับผม
เป็น นิ้วหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเทียนข้างในเลยครับ
ไม่มีเขี้ยว
ค่ะ ตอนนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะเดินทางไปที่อาคารประดิษฐานพระนอนแห่งนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็จะมีการแสดงนะคะจากน้องๆโรงเรียนสูงเนินค่ะ ชื่อชุดการแสดงคือรำศรีจนาสะนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านอธิบดีกรมศิลปากรครับ ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมครับก็จะได้เดินทางเข้าไปในบริเวณ ที่ประดิษฐาน
อาคารประดิษฐานพระนอนค่ะซึ่งอย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมได้ทราบนะคะว่าวิหารที่พระนอนประดิษฐานอยู่เนี่ยเป็นวิหารเก่าค่ะสภาพเดิมก่อด้วยอิฐแล้วก็หินทรายนะคะมีลูกกรงหินทรายสลักเลียนแบบลูกมะหวดปรากฏอยู่ซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามีอายุเก่าแก่นะคะทำให้บางส่วนของอาคารนี้มีสภาพชำรุดค่ะซึ่งวันนี้ทางกรมศิลปากรนะคะก็จะได้ขอรับงบประมาณเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็อาคารที่ประดิษฐานแห่งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทางเข้าไปบริเวณภายในอาคารเพื่อที่จะได้ไปกราบสักการะพระนอนนะคะซึ่งอย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมทราบว่าพระนอนแห่งนี้เก่าแก่อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีตั้งแต่สมัยทวาราวดีด้วยกันค่ะ
ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้มีการถวายผ้าห่มนอนนะครับพร้อมกล่าวคำสักการะองค์พระนอนพานดอกไม้สักการะองค์พระนอนนะครับให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำการสักการะรวมไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะผู้บริหารที่เดินทางมาในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยาสน์นะคะสร้างขึ้นด้วยการนำหินทรายขนาดใหญ่หลายๆก้อนมาประกอบเข้าด้วยกันค่ะขนาดขององค์พระนะคะยาว สิบสามจุดสามศูนย์ เมตรสูง สองจุดห้า เมตรค่ะหันพระเศียรไปทางทิศใต้หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกพระพักตร์ค่อนข้างเหลี่ยมนะคะพระขนงสลักเป็นรูปปีกกาค่ะพระเนตรเหลือบลงต่ำพระนาสิกแบนขมวดพระเกศาเป็นรูปก้นหอยนะคะ นี่แหละค่ะตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็จะได้ถวายผ้านะคะแล้วก็กราบสักการะพระนอนค่ะ
ครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆครับอีกหนึ่งภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ตรวจราชการก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ครับ อย่างที่คุณ นิชานันท์ได้นำเรียนไปครับอาคารประดิษฐานแห่งนี้ มีสภาพเก่าและทรุดโทรมครับทางกรมศิลปากรโดยสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาจึงได้มีการเสนอโครงการเพื่อขอรับงบประมาณสนับสนุนครับซึ่งท่านอธิบดีกรมศิลปากรวันนี้ท่านมานำเสนอ
ค่ะ
นะครับแผนการบูรณะแผนงานโครงการต่างๆด้วยตัวท่านเองเลยครับ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่พิธีการก็ได้ส่งพานดอกบัวให้กับนายกรัฐมนตรีสักการะพระครูสิริพัฒน์ประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินค่ะเจ้าอาวาสวัดสว่างบูรพารามและพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าอาวาสวัดธรรมจักรเสมารามนะคะ
ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้ค่ะเป็น พระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนนะคะอย่างที่ได้นำเรียนให้ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปนอนหินทรายขนาดใหญ่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้วค่ะแล้วก็สร้างขึ้นนะคะด้วยการนำหินทรายขนาดใหญ่หลายๆก้อนมาประกอบเข้าด้วยกัน และมีการแกะสลักเป็นรูปซี่กงล้อนะคะในตอนล่างของธรรมจักรค่ะจะมีลายสลักคล้ายกับหน้าพระนสบดีนะคะคาดว่าธรรมจักรนี้คงจะสร้างในเวลาเดียวกันกับพระนอนแล้วก็เมืองโบราณเสมาแห่งนี้ค่ะ
ครับซึ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีครับก็กำลังพูดคุยกับ พระครูสิริพัฒน์ ประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินเจ้าอาวาสวัดสว่างบูรพารามนะครับและพระครูธรรมจักรเสมารักษ์เจ้าอาวาสวัดธรรมจักรเสมาราม
ค่ะสำหรับประวัติการดำเนินการอนุรักษ์และศึกษาสถานที่แห่งนี้นะคะก็มีหลายครั้งด้วยกันค่ะอย่างในปีแรกนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะและปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางกองโบราณคดีกรมศิลปากรนะคะก็ได้ดำเนินการสำรวจและก็ทำผังวัดธรรมจักรเสมาราม
ครับ
เป็นโครงการสำรวจและขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานค่ะ หลังจากนั้นนะคะในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองโบราณคดีกรมศิลปากรก็ได้รวบรวมประวัติความสำคัญแผนผังโบราณสถานจากรายงานเพื่อขออนุมัติการประกาศขึ้นทะเบียน โดยสำรวจวัดธรรมจักรเสมารามซึ่งเป็นโบราณสถานในเขตพื้นที่หน่วยศิลปากรที่หกเพื่อจัดพิมพ์หนังสือทะเบียนโบราณสถานภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะกรมศิลปากรโดยหน่วยศิลปากร หน่วยศิลปากรที่หกนะคะก็ได้ดำเนินการขุดแต่งศึกษาและบูรณะพระนอนค่ะทำให้ได้หลักฐานสำคัญหลายประการเกี่ยวกับองค์พระนอนรวมทั้งชุมชนโบราณที่สร้างพระนอนเป็นที่สักการะของชุมชนนะคะ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะได้มีการจัดสร้างอาคารหลังคาคลุมองค์พระนอนและวิหารโดยงบประมาณของนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภ
ครับ
ซึ่งมีพลเอกชาติชายชุนหวันเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์นะคะ ในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะกรมศิลปากรได้จัดสรรงบประมาณจำนวน สามล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ดำเนินการบูรณะและพัฒนาวัดธรรมจักรเสมารามค่ะ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาได้ร่วมกับกองโบราณคดีและสำนัก สถาปัตยกรรมกรมศิลปากรค่ะดำเนินการสำรวจตรวจสภาพความชำรุดเสียหายของประติมากรรมองค์พระนอนวัดธรรมจักรเสมารามเพื่อเป็นการเรียนรู้งานสำรวจตรวจสภาพความชำรุดตลอดจนการแลกเปลี่ยนข้อมูลและหาแนวทางในการอนุรักษ์อธิบดีกรมศิลปากรนะคะจึงได้ลงนามในคำสั่งที่ ห้าร้อยแปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการแต่งตั้งที่ปรึกษาและคณะทำงานโครงการศึกษาจัดทำแผนอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานพระนอนวัดธรรมจักรเสมารามตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมกำลังติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีในการลงพื้นที่ตรวจราชการและ ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมก็จะได้เดินทางมาชมครับเยี่ยมชมการสาธิตการทอผ้าเงี้ยงนางดำ
ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะ
จากนักเรียนโรงเรียนสูงเนินครับ
ชมการสาธิตการทอ
ใช่แล้วค่ะสำหรับผ้าเงี้ยงนางดำนะคะเป็นผ้าสิ้นที่ใช้ในชีวิตประจำวันของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว
จากนักเรียนโรงเรียน ซึ่งเป็นผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น ของชาว
อพยพมาจากล้านช้างเวียงจันทร์นะคะมาตั้งถิ่นฐาน
เนินชมนิทรรศการผ้าเงี้ยงนางดำโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม
หาความอุดมสมบูรณ์ริมฝั่งลำตะคองบริเวณอำเภอสูงเนินแห่งนี้ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
และก็ได้นำเอาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆมาด้วยนะคะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแวะทักทายกับพี่น้องประชาชนพี่น้องอสมที่มาต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนี้อยู่ครับ
และ
บรรยากาศก็ยังเป็นไปอย่างอบอุ่นแล้วครับทุกพื้นที่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปครับใกล้ชิดนะครับกับท่านนายกรัฐมนตรีแน่นอนและนี่ครับคุณผู้ชมครับต้องได้เซลฟี่กับท่านนายกรัฐมนตรีครับ บรรยากาศในวันนี้อากาศไม่ร้อนครับไม่มีแดดเลยครับ พี่น้องประชาชนที่มารอพบท่านนายกรัฐมนตรีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันละครับและก็นี่แหละครับได้อยู่ใกล้ชิดท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ
ใช่แล้วค่ะและวันนี้นะคะชาวบ้านที่มาก็จะสวมใส่ผ้าสิ้น
ครับ
ผ้าอะไรนะคะพี่ตั้ม
เขาเรียกว่าผ้าเงี้ยงนางดำครับ
ค่ะเป็นผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอสูงเนินนะคะสำหรับผ้าเงี้ยงนางดำหรือว่าผ้าสิ้นนางดำนั่นเองค่ะ
ครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมก็จะเดินทางมาบริเวณนี้ครับมาชมการสาธิตการทอผ้าเงี้ยงนางดำนะครับโดยนักเรียนโรงเรียนสูงเนินครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนสูงเนินแห่งนี้นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ผ้าเงี้ยงนางดำเพื่อที่จะให้ปราชญ์ชาวบ้านนะคะหรือว่าคนในชุมชน รวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ประวัติความเป็นมาขั้นตอนของการทอผ้าเพื่อปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิดนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าในการอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่กับอำเภอสูงเนินต่อไปด้วยค่ะ
ครับ ครับผม มีโอกาสได้คุยกับน้องที่จะสาธิตกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคุณนิชานันท์
ค่ะ
นี่ ถามน้องเขาน้องตื่นเต้นไหมน้องบอกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะ ท่านนายกจะมา ชมการทอเขาเรียกผัดทอผ้าเงี้ยงนางดำเนี่ยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะและผ้าสิ้นที่น้องๆผู้สาธิตสวมใส่
ครับ ครับ
นั่นก็คือผ้าสิ้นนางดำหรือว่าผ้าเงี้ยงนางดำนะคะก็จะเป็นในลักษณะของผ้าที่ว่าตีนสิ้นโบราณจะต่อด้วยตีนสิ้นสีดำหรือว่าอาจจะเป็นในโทนสีเข้มนะคะ
ครับ
ลักษณะของผ้าก็จะมีสามส่วนสำคัญด้วยกันค่ะสำหรับผ้าเงี้ยงนางดำนะคะก็จะมีส่วนแรกเป็นส่วนของหัวสิ้นส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นตัวสิ้น
ครับ
ส่วนที่สามนี่คือตีนสิ้นหรือว่าเชิงผ้าค่ะเอกลักษณ์ก็อย่างที่นำเรียนว่าจะต้องเป็นลักษณะของสีดำหรือว่าสีโทนเข้มนะคะซึ่ง
ครับผม
เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีได้มาชมการสาธิตก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟูรวมถึงส่งเสริมให้ผ้าสิ้นนางดำเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชาวสูงเนินเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นค่ะพี่ตั้ม
ครับ ครับซึ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีกำลังบันทึกภาพกับคณะนางรำที่มาแสดงให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับชม และตอนนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางมาบริเวณจุดสาธิตนะครับ การทอผ้าเงี้ยงนางดำจากโรงเรียนสูงเนินครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่นำเรียนนะคะว่าโรงเรียนสูงเนินแห่งนี้เขาจะเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของการทอผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นนางดำซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาวชาติพันธุ์ไทยลาวนะคะอพยพมาจากล้านช้างเวียงจันทร์ตั้งแต่ในสมัยอดีตแล้วก็ได้นำเอาขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆมาด้วยนะคะน้องๆผู้สาธิตวันนี้ก็จะอยู่ในชุดของผ้าสิ้นนางดำนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจไปสอบถามน้องๆนะคะจะเห็นว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยที่ได้มีการสืบทอดอนุรักษ์นะคะมาสาธิตให้ชมกันแบบสดๆให้รู้เลยว่าเป็นคนลงมือปฏิบัติจริงทำจริงหนูทำได้จริงๆค่ะ
อ่า ใช่ครับ อืม สวยงามด้วยนะครับ อย่างที่คุณนิชานันนำเรียนครับ แล้วก็ จะ ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสูงเนินของนครราชสีมาและก็ของประเทศไทยครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะที่นี่มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นนะคะเป็นการปลูกจิตสำนึกในการรักบ้านเกิดแล้วก็อนุรักษ์เห็นคุณค่าของผ้าสิ้น
ครับ
นางดำนะคะอย่างที่น้องๆสวมใส่มานี้โอ้โห
ครับ
ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ตอนนี้น้องๆกำกำลังนำเสนอครับถึงเรื่องของศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้การทอผ้าเงี้ยงนางดำให้กับท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบครับ ชื่นใจนะครับ เห็นน้องๆคนรุ่นใหม่มาอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีของพื้นถิ่นอย่างนี้
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าการทอผ้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะขั้นตอนของการทอโอ้โห
ครับ
เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัสดุเส้นไหมเส้นฝ้ายใยสังเคราะห์นะคะการปั่นหลอดการกวักเพื่อที่จะเตรียมเส้นนะคะ
ครับ
พอได้เส้นมาแล้วก็ต้องคำนวณความกว้างความยาว
อืม
มีการร้อยเส้นเข้ารูฟืมอีกนะคะ ม้วนเข้าแกนเส้นยืน เก็บตะกอเขานะคะ มีการนำเส้นฝ้ายมาขึ้นขึงผูกมัดบนกี่
ครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีการเตรียมทอ มีการปั่นหลอดขนาดเล็กใส่กระสวยทอผ้านะคะ แต่ว่าน้องๆเยาวชนน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสูงเนิน
ครับคุณนก
อายุไม่กี่ขวบไม่กี่ปีนี่แหละค่ะสามารถที่จะมาอนุรักษ์สืบทอดการทอผ้าได้
ครับ ครับ เห็นแล้วชื่นใจแทนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ผู้ผลิตผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็สวมใส่ผ้าสิ้นนางดำมาด้วยนะคะ และบางคนก็แต่งกายในชุดผ้าไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับและ
ของชาวนครราชสีมาชาวสูงเนินค่ะ
และภาพที่เราเห็นกันทุกพื้นที่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปครับ การบันทึกภาพการเซลฟี่อย่างเป็นกันเองและใกล้ชิดอย่างนี้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจะไม่ให้พี่น้องประชาชนเขารักได้ยังไงล่ะครับคุณทิชานันท์
มีทั้งข้าราชการมีทั้งชาวบ้านนะคะ
ครับ
ผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่นต่างๆ
ครับ
เมื่อเช้าไปที่มทรอีสานศูนย์การศึกษาหนองระเวียงน้องๆนักเรียนค่ะ
อ่า
ที่มาจากทั่วทุกอำเภอของโคราช
ครับ
สามสิบสอง อำเภอ โอ้โห ขอเซลฟี่ ขอถ่ายภาพกับท่านนายกรัฐมนตรี
นี่
ทุกคนต้องมีรูปภาพท่านนายกกลับไปอวดคนที่บ้าน
ครับ นี่พี่น้องอสมนะครับ
นะคะ และวันนี้ก็ถือว่าชาวอำเภอสูงเนินโชคดีด้วย อากาศไม่ร้อนนะคะ
ใช่ อากาศไม่ร้อนเลยครับ วันนี้อากาศดีมาก
แล้วก็หลังจากท่านนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นภารกิจที่จุดนี้
ครับ
ท่านก็จะกลับไปที่มทรอีสานค่ะเพื่อที่จะรับประทานอาหารค่ำโดยเมนูวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูพิเศษที่ชาวโคราชคัดสรรมาโดยเฉพาะค่ะพี่ตั้มคุณผู้ชมคะ
ครับ ครับมีอะไรบ้างครับคุณนิชานันท์
มาโคราชนึกถึงอะไรคะผัดหมี่โคราชนี่มาแน่นอน
อ่าครับ
นะคะนอกจากนี้ยังมีของดีของเด่นต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย
ครับ
ที่วันนี้เรียกว่าเป็นเมนูพิเศษเมนูสำหรับการประชุมครม.
ครับ
สัญจรนอกสถานที่นะคะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครับ ที่ไหนครับคุณนก
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานั่นเองค่ะและที่เห็นนะคะเสื้อที่ท่านนายกรัฐมนตรีสวมใส่ค่ะพี่ตั้มเป็น
อ่าครับ
ผ้าอะไรคะลายโมโนแกรมนะคะเป็นรูปแมวสีสวัสดของโคราชนั่นเองค่ะต้องบอกว่าใครที่สวมใส่แล้วดูดีดูเท่ดูทันสมัยแน่นอนนะคะ
ครับ อืม ครับผม อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ของจังหวัดนครราชสีมาครับผม
เมื่อสักครู่นะคะพี่ตั้มถามว่าเอ๊ะท่านนายกรัฐมนตรีมาประชุมครม.สัญจรที่โคราชอาหารพิเศษที่ว่ามีอะไรบ้างโอ้โหจัดเตรียมไว้เป็นไฮไลท์เลยนะคะ
ครับ อ่า นอกจากผัดหมี่โคราชแล้ว
มีเยอะแยะค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าอาหารว่างอาหารกลางวันนะคะซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาผู้รับผิดชอบเรื่องของการเตรียมอาหารนะคะก็เตรียมไว้เป็นพิเศษยกตัวอย่างก่อนเลยกาแฟค่ะกาแฟนี่เป็นกาแฟดงมะไฟ
ครับ อืม
เป็นกาแฟที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีไก่ย่างท่าช้างส้มตำโคราชเมี่ยงคำโคราช
ครับ อ่า ครับ
นะคะทุกพื้นที่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงมีของดีของเด่นให้ท่านได้ชมให้ท่านพร้อมที่จะไปพัฒนาต่อยอดค่ะเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าโคราชโคราชบ้านเอง
ครับ
ต้องบอกว่าโคราชบ้านเองนะคะมีทั้งหมดสามสิบสองอำเภอค่ะและทุกอำเภอก็มีศักยภาพนะคะในการที่จะพัฒนาต่อยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าโอท็อปของดีของเด่นต่างๆนะคะโดยเฉพาะโคราชนี่ขึ้นชื่อเรื่องของผ้าไหม
อืม
อืม
ครับ
ค่ะก็จะได้นำไปพัฒนาต่อยอดให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เรียกว่าส่งออกได้สร้างรายได้ต่อปีนี้มูลค่ามหาศาลแน่นอนค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับนี่ก็เป็นภารกิจสุดท้ายของท่านนายกรัฐมนตรีครับกับการลงพื้นที่ตรวจราชการและประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะสำหรับภารกิจวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวได้ค่ะทางเพจ
ครับ
Facebook นะคะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งค่ะ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานนะคะ
และเพจกรมประชาสัมพันธ์ครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ครับคุณนิชานันท์ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะนิชานันท์มากทองพร้อมด้วยคุณปรัชญาวิทย์แตงจันทึกและทีมงาน เอ็น บี ที สิบเอ็ด ที วี อีสานสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ